สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อากาศ ห้า องศาค่ะเพื่อนๆ วันนี้หน่อยจะพาไปปลูกต้นไม้นะคะ หัวดอกไม้กันค่ะ ซื้อมาไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอากาศหนาวมากๆ แล้วก็หิมะลงบางครั้งนะคะ แล้วก็บางวันฝนตกทั้งวันนะคะ หน่อยก็เลยยังไม่ได้เอาลงดินนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลงดินลงกระถางกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูมาดูสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นนาซิซัสค่ะเพื่อนๆ นาซีเซนนะคะ หรือว่าดอกเดฟโฟดิลภาษาอังกฤษนะคะ ดอกภาษาไทยก็คือดอกดาราดารารัตน์ค่ะ สิบห้า หัวนะคะ ถุงนี้ นี่ค่ะ ซื้อมาได้สักพักบางอันก็งอก เริ่มงอก เริ่มโผล่หน่อมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปลงดินค่ะ เขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ ถ้ามีแสงแดดแล้วก็อากาศอุ่นขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งค่ะ เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เป็นอีกพันหนึ่ง เป็นกลีบดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้จะเป็นทิวลิปนะคะ สีโอรสค่ะ สีส้มชมพูโอรสนะคะ สิบสองหัวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่งอกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลงดินแสงแดดอุ่นๆนะคะ เขาก็จะโตเร็วค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ชนิดนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ในสวนก็มีบ้างแล้วนะคะ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ แต่ว่าวันนี้ซื้อมีมีสีชมพูมาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะมีแค่สามหัวค่ะเพื่อนๆ แต่หัวก็จะใหญ่นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ เหมือนหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะทิวลิปสีเหลืองนะคะ เป็นกลีบดอกแบบหยักๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ในสวนก็มีบ้างแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปลงกันเพิ่มค่ะ อันนี้เอาภาพของปีที่แล้วมาให้ชมกันนะคะ เป็นน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็จะเอาดินออกจากคอมโพสต์ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถังหมักดินค่ะ ซึ่งเป็นดินเก่าแล้วก็เศษอาหารเศษผักผลไม้เศษพืชผักเศษวัชพืชนะคะ ที่หมักไว้ เอาจากข้างล่างออกมาค่ะ จะได้เอามาปลูกนะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ นี่นะคะ เปิดฝาดูนะคะ ก็จะเป็นเศษวัชพืช เศษขี้เลื่อยต่างๆ ที่เอามาสะสมไว้นะคะเพื่อนๆ เรามาเอาดินออกกันดีกว่าค่ะ ถังหมักปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เขาก็จะสามารถเปิดด้านล่างได้นะคะ เราก็เอาดินออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นดินเก่าแล้วก็สิ่งที่เราหมักเข้าไปใหม่นะคะ เป็นพวกพืชผักนะคะ แล้วก็เศษวัชพืชค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแกะเอาหัวของดอกไม้นะคะ ออกมาจากซองเลยค่ะเพื่อนๆ แกะใส่ถังเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ ผสมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเพราะว่าเราก็ไปปลูกรวมกันอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ หัวทิวลิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนที่อยู่เมืองไทยที่ไม่เคยเห็น อันนี้จะเป็นดอกชนิดนี้นะคะ หัวเขาก็จะคล้ายๆกับหอมหัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะงอกมาแล้วนะคะ สบายเลยค่ะ เดี๋ยวโดนแดดแล้วก็ได้ความอบอุ่นของอากาศนะคะ เขาก็จะโตเร็วขึ้นค่ะ ดอกดารารัตน์นะคะ หัวเขาก็จะแตกต่างจากทิวลิปนิดนึงนะคะ เขาจะมียาวๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกใหญ่นะคะ หัวเขาก็จะใหญ่ค่ะ นี่นะคะ งอกมาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ คือจริงๆหน่อยควรจะเอาลงดินตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ดีทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ทำสวนก็จะหนาวนะคะ อันนี้ดารารัตน์ที่เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ หัวจะเล็กลงมาหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ เอาใส่รวมกันหมดเลยนะคะ นี่ก็ทิวลิปสีชมพูค่ะ นี่นะคะ แกะรวมกันไปเลยค่ะ ใส่ถังเดียวกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ก็เอาดินใส่กระถางนะคะ ดินที่เราหมักไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่ยังไม่ต้องเต็มมากค่ะ ก็เอาหัวลงไปเรียงเลยนะคะเพื่อนๆ หน่อยใช้วิธีการรวมไปเลยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ เขาจะได้ ออกมาหลายสีหลายสันแล้วก็หลายประเภทนะคะ รวมกัน เราก็จะได้ความสวยงามความแปลกตามากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกพืชชนิดเดียวกัน แล้วก็ในกระถางเดียวกันมันก็ดูไม่ค่อยมีสีสันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอารวมดีกว่าค่ะ จับยัดจับยัดลงไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขามีรากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาได้ ได้ดินนะคะ เรารดน้ำลงไปเขาก็จะ จะดูดซับอาหารได้เองนะคะ จับยัดลงไปแล้วก็ ใส่ดินไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่นี่สักหน่อยค่ะ เปลือกไข่ป่นนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าหน่อยมีเยอะนะคะ เก็บสะสมไว้ เปลือกไข่ที่เรารับประทานนะคะ แห้งแล้วก็เอามาปั่น ใช้เครื่องปั่นปั่นเลยค่ะ จะได้ละเอียดนะคะ ก็ถมดินไปให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะโผล่ขึ้นมาเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ ถึงเขาจะแตกหน่อแล้วก็ตามค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ อยากใส่อะไร สีอะไรตรงไหนยังไงก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาสวย พอเรารดน้ำนะคะ เขาได้แสงแดดนะคะ แสงแดดส่องถึง เขาก็จะโตเร็วค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาตินะคะ เขาไม่ตายค่ะ เพราะว่าขนาดข้ามปีเขายังอยู่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ หัวอะไรก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่เปลือกไข่ค่ะ เพราะว่าหน่อยจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ดอกไม้ในสวน หรือว่าเป็นพืชผักนะคะ หน่อยจะไม่ใช้เคมี หน่อยจะใช้แค่เป็นกากกาแฟหรือว่าเป็นเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็เป็นนมนมสดผสมน้ำนะคะ บำรุงด้วยพวกนี้มากกว่า จะไม่ใช้เคมีเลยนะคะ สำหรับหน่อยแล้วนะคะ การปลูกคือความสุขค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเขาออกดอกออกผลให้เรานะคะ จะรู้สึกมีความสุขค่ะ แล้วก็เวลาเราได้มองนะคะ ก็มีความชื่นใจค่ะเพื่อนๆ นอกจากตัวเราเองแล้วนะคะ คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา เขาได้เห็นดอกไม้สวยๆหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ บางท่านนะคะ ก็แอบมาถ่ายรูปหน้าบ้านเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วนี่สวยงามอลังการจริงๆค่ะ ดอกทิวลิปแล้วก็ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลินะคะ สวยงามมากๆเลย ปีนี้ก็เลย ก็ปลูกอีกนะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นที่เคยอยู่ในสวนหน้าบ้านที่อยู่บนพื้นดินปกติไม่ใช่ในกระถางนั่นนะคะ หัวเขาก็ยังอยู่ใต้ดินแล้วก็เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะได้ชื่นชมอีกนะคะ แต่ว่าในกระถางนี้รู้อะไรไหมคะเพื่อนๆ หลังจากที่หน้าหนาวนะคะ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกหนูหรือว่าตัวตุ่นนะคะ เขาหาอาหารกินยากนะคะ พวกกระรอกนะคะ เขาจะมาคุ้ยในกระถางนะคะเพื่อนๆ กินหัวพวกพืชผักดอกไม้นี้หมดเลยค่ะ หน่อยก็เลยไม่เหลือของเก่าเลยนะคะ ในกระถางนี้นะคะ เพราะว่าโดนพวกกระรอกนะคะ เขามาคุ้ยกินหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าแบ่งปันกันค่ะ เพราะว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ หน้าหนาวเขาจะหากินยากค่ะเพื่อนๆ ก็ให้เขากินไปแล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับอากาศช่วงนี้นะคะ ก็กำลังเหมาะกับดอกไม้เมืองหนาวเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลินะคะ จะชอบอากาศเย็นนิดๆนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณ สี่ห้า องศาจนถึงประมาณ สิบ กว่าองศานะคะ จะเหมาะมากๆสำหรับดอกไม้เมืองหนาวค่ะ แต่อากาศเมืองนอกนะคะ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เดือนเมษาก็ยังมีหิมะค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ของเก่าค่ะ ยังพอเหลืออยู่บ้างนะคะ ก็มีงอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเอาของใหม่เสริมเข้าไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะงอกทันกันค่ะ นี่นะคะ มีทิวลิป ก็ใส่ทิวลิปลงไปนะคะ แล้วก็ดารารัตอะไรก็ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ อยากได้สีไหนอะไรยังไงก็ใส่ลงไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ไปสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ดินถมลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปรบกวนใบเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเองค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำไปนะคะ ดินก็จะยุบไปหน่อยนึงแล้วก็ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รบกวนอะไรนะคะ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็จะสามารถปรับตัวได้เองค่ะเพื่อนๆสำหรับดินที่หน่อยหมักเองนี่นะคะ จะมีเฉพาะพืชผักวัชพืช กิ่งไม้ใบหญ้าแค่นั้นเองนะคะ พูดง่ายๆว่าก็คือเป็น เป็น เอ่อ บี โอ นะคะ ก็คือไม่มีส่วนผสมของสารเคมีหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกเศษอาหารเป็นพวกแกงพวกอะไรหน่อยก็ไม่ใส่ลงไปนะคะ จะเอาเฉพาะเศษผลไม้เศษพืชเปลือกผลไม้อย่างเงี้ยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มาหมักเขาก็จะย่อยสลายเร็วค่ะเพื่อนๆ ยิ่งพวกกระดูกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใส่เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้เขาก็จะมีงอกขึ้นมาแล้วบ้างนะคะ อันนี้เป็นของเก่า แล้วก็เอาของใหม่เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นใบเขียวๆยาวๆนั้นไม่ใช่หญ้านะคะเพื่อนๆนั่นก็คือดอกไม้เช่นกันค่ะ ดอกเขาจะมีสีม่วงนะคะ สักพักหนึ่งดอกเขาก็จะโผล่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ใบเขาจะออกมาก่อน แล้วก็ดอกจะตามมาทีหลังค่ะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือความสุขของแม่บ้านในต่างแดนค่ะเพื่อนๆอันนี้กระถางสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนกระถางนั้นนะคะ หน่อยก็ใช้ของเก่าทุกปีเลยค่ะ ใช้ต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาทำสีให้เหมือนกับ เอ่อ ดินเผานะคะเพื่อนๆ ก็จะดูกลมกลืนไปค่ะ เท่ากับว่าในแต่ละปีนั้นนะคะ กระถางแล้วก็ดินนั้นนะคะ เราก็เอาของเก่ามาหมุนเวียนใช้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อใหม่เลยนะคะ โดยเฉพาะดินปลูกค่ะเพื่อนๆ เรามาปรุงด้วยธรรมชาตินะคะ เป็นผงกาแฟหรือว่าเปลือกไข่เอานะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีสารอาหารเพิ่มค่ะ ตอนรดน้ำนะคะ ก็อาจจะผสม อ่า นมสดเข้าไปด้วยสักนิดนึงนะคะ เขาก็ได้สารอาหารครบถ้วนค่ะเพื่อนๆ หรือบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นน้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ เอามารดนะคะ ส่วนใหญ่หน่อยจะไม่ทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวหน่อยก็จะเอาใส่ถังหรือใส่อะไรไว้นะคะ แล้วก็เอามารดต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมรดน้ำกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนหัวที่เหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวหน่อยเอาไปลงดินในสวนหน้าบ้านค่ะ นี่นะคะก็ได้ประมาณ หกเจ็ด กระถางนะคะเพื่อนๆ รดน้ำเสร็จแล้วก็จะไปตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อที่ว่าให้เขารับแสงนะคะ หน้าบ้านแสงก็จะส่องเยอะกว่าหลังบ้านนิดนึงนะคะ พอนั้นเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาแล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็มาส่งกำลังใจให้กันเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ถ้ามีความคิดเห็นใดๆแลกเปลี่ยนกันก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วหน่อยจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดิน in Germany ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ